ถ้าผมบ้าฮวงจุ้ยแล้วรวยอ่ะ ผมก็จะบ้า คำพูดนี้ออกมาจากปากของมหาเศรษฐีลีกาซิง คนที่มีมันสมองอัจฉริยะอย่างลีกาซิง ใครจะเชื่อว่าท่านจะเชื่อเรื่องดวงเหมือนกัน ท่านก็มีหมอดูประจำตัวเช่นกัน คนที่รวยระดับนั้นพวกเขาล้วนแล้วแต่มีกุนซือที่ปรึกษาเจ๋งๆ เพื่อส่งพลัง เพื่อ confirm ความสำเร็จของเขาอยู่เสมอๆตอนที่ลีกาซิงอายุ สามสิบ ปี เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆในเกาะฮ่องกง ซินแสเฉินหลางเป็นผู้ให้คำปรึกษาเรื่องดวงเรื่องของฮวงจุ้ยให้กับเขา ครั้งแรกที่ทั้งสองเจอกัน ซินแสเฉินหลางได้ตั้งคำถามว่า คุณลีคุณอยากมีเงินสักเท่าไหร่นะ คุณถึงจะพอใจ ลีกาซิงตอบว่า ผมขอมีสัก สามสิบ ล้านก็พอใจแล้วแหละ ซินแสตอบกลับไปว่า คุณน่ะมีดวงไม่เหมือนใครนะ วันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเกาะฮ่องกงจากนั้นไม่นานลีกาซิงก็ได้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในเกาะฮ่องกงได้จริงๆ ถ้าวันนี้มีคนมากระซิบบอกคุณว่า อนาคตคุณจะร่ำรวย รู้ไหมว่าคุณมีโอกาสร่ำรวยสูงมากๆ เพราะจิตใต้สำนึกของมนุษย์เรานั้น มีพลังอำนาจมากกว่าที่เราคิด ถ้าเราเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง เราก็จะทำมันสำเร็จค่ะ